ก๋วยเตี๋ยวที่ คอนสารค่ะ หมดแล้วมาตอนสี่โมงเย็น ขายดีมากดูแคบหมู ใหญ่มาก
อ๋อที่สองตัว ขอพักครับ
มาค่ำเลยล่ะ
ที่ขั้วไม่มีใช่ไหมที่ขั้วไม่มี
เออ อืม อืม เจ้านี้อร่อยใช่ไหม คุยหน่อย
ครับผม ครับก็
เจ้านี้อร่อยใช่ไหมคะ
อร่อยครับอร่อยครับผมใครมามา คอนสารทุกครั้งต้องมาแวะร้านนี้ครับ
น่ากินมากเลยอ่ะ
อยู่ที่บ้าน ห้วยยางนะครับผมทางไปวัด
อืม
อ่าห้วยกลุ่มนะครับ
อืม มีมีมีกับนี้ด้วย พริกเผา อืม อืม ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย อืม มีผักสดด้วยนะคะ ดูดูดู น่ากินมาก อืม ผักบ้านนอกเรา ดูดู เดี๋ยวค่ะ อืม